โอ้ยเสียใจมาก
ฮัลโหลค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
จ้า
จ้าแม่ว่างอยู่เนาะจ้า
จ้า
โอ้อันนี้คือแม่แม่หยังก่อนฮึเขียนแนวทาง
มาเดี๋ยวหนูถือให้
จ้าพี่จ้า
โอ้อันเปิดลำโพงแล้วมันหันนี่บ่ได้ยิน
ค่ะ
เออเว้าไม่บ่ค่ะอืม
ให้ให้ให้เอิ้นว่าแม่หยังค่ะนี่แม่ที่จะให้สัมภาษณ์นี่ค่ะ
โอ้แม่ท้อง
แม่ทองเนาะ
จ้า
จ้าเด็กเขาเข้ามาจากงวดแล้วคุณแม่
อุ้ย อันแม่เลขอันเจ้าแม่กัลยาณีเพิ่นให้เนอกกับเขาทุกงวดทุกงวดงวดอันสามโตนั่นอันหนึ่งห้าเก้ามันก็ออก
ค่ะ
มันก็ออกห้าหนึ่งเก้าเนาะ
โอ้ออก
บัดนี้อัน
สามตัวเลยตัวนี้
เออ บัดนี้ก็มาให้อีกที่แม่จำได้นั่นสี่เก้าสอง
ค่ะ
ที่แบบอ่ะอัน
ค่ะ
ที่
แม่จำได้ทุกทีก็ซื้อสิบสี่สิบห้าหาศูนย์ศูนย์หาก็ถือมาถือมาตลอดตลอด
อื ม
วันแม่นั่นจะได้มันมันเป็นคนหลวงนะ
ค่ะแม่
ซื้อสามตัวซื้อสามตัวบ่ซื้อสองตัว
โอ้
เอองวดของหันนี่สี่เก้าสองนั่นโลกแห้งไปเอาสามตัวตรงๆนี่ละบ่ซื้อดอกสองตัว
ค่ะ
มันก็บ่ถือที่ละ
แต่แต่แต่ให้ถือมานี่ห่วยบ่แม่นหาหกงวดแล้วบ่แม่แม่นบ่
โอ้ยถือถือมาโดนละแม่บ่ได้นับไปว่าแม่ถือสิบถือเก้าถือห้าสิบจังซี่นะ
อ๋อ
มันบ่ถือหลาย
คือสื่อพอฟังเนาะแม่เนาะบัดนี้คุณแม่ก็เลยอยากมาแบ่งปัน
จ้า
FC บ่แม่
จ้าอยากแบ่งปัน FC เบิ่งว่าเทื่อเพิ่นมีตู้
ค่ะ
อันเพิ่นก็ให้ต่องวดละ
อ๋องวดนี้ได้แล้วเนาะแม่เนาะ
แต่ว่า จ้าอันที่ที่แม่ได้แตะกี้นั่นเพิ่นให้ปู่ลือเพิ่นก็ให้ปู่ศรีศรีสุโธเพิ่นก็ให้
อื
ย่ากัลยาณีเพิ่นก็ให้บาดนี้เพิ่น
ม ค่ะ
ค่ะ
ว่าเพิ่นว่าแม่นี่บ่ฮู้จักซื้อเลขเพิ่นว่า <laughs> ให้เลขหลายคุ้มก็บ่ฮู้ซื้อ บาดนี้เพิ่นเลยมาให้น้อยๆเที่ยวนี้นะเพิ่นให้บ่หลายเด้ให้ให้เลขสามตัวนั่นคุ้มหนึ่งให้เลขสองตัวนั่นคุ้มหนึ่ง
ค่ะ เอ้า
ค่ะ
ดีแท้เนาะให้อย่างละเม็ดไปเลยตัวนี้
ลงทุนน้อย
ค่ะ
จ้ะเพิ่นว่าแม่นั่นบ่ฮู้ซื้อเพิ่นว่าเพิ่นเลยให้น้อย
โอ้วันนี้งวดนี้ได้ตัวใดเนี่ยล่ะแม่ อันนี้คือคือปูหยังมาให้ค่ะ
วันนี้ วันนี้ยายากันเจ้าแม่กัลยาณีนะเพิ่นให้
เจ้าแม่กัลยาณีเนาะ เดี๋ยวเด้อหนูเขียนแป๊บนึงนะแม่
จ้า จ้า
จังสิบ่จังสิเนาะ
ค่ะ
จะมางาม
ถูกต้องแล้วค่ะ
ค่ะมีมีตัวใดเนาะค่ะแม่
นี่อันสี่โอ้เก้าสี่ศูนย์เลขสามตัว
อื มเก้าสี่เนาะงามเนาะ
เลขสวยนะเก้าสี่ศูนย์
ดังบ่แม่นนี่เก้าสี่
อืม
จ้ะบัดนี้ก็เลขสองตัวเก้าห้า
ค่ะ อืมเก้าห้า
จ้ะจ้ะเพิ่นว่าแม่นี่บ่ฮู้จักซื้อให้หลายก็บ่ฮู้ซื้อเพิ่นเลยตัดลงมาเพิ่นเลยให้ส่ำนี้
ให้บนเม็ดหนึงล่างเม็ดหนึงไปเลยตัวนี้แม่
จ้ะนั่นมันเทียสามตัวมันก็เข้าสองตัวมันเทียก็สามตัวตรงๆจังซี้นะ
อ๋อสามตัวนี่เขาเขาดูบ่ค่ะแม่
เขาเที่ยเดียว
เขาเทื่อเดียว
ชุดอันที่หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้านะ
อืม
เข้าตอนนั้น
ค่ะ โอ้ยเนาะเสียดายเนาะบ่ได้เอามาแบ่งปัน FC เนาะ
ส่วนใหญ่นี้เข้าแต่สองตัวใช่ไหมคะคุณแม่
จ้า จ้าสองอีกสองตัวเพิ่นก็ให้นี่ล่ะเก้าห้านี่ล่ะ
ค่ะ
อ๋อส่วน
บัดนี้สามตัวก็ตัดลิ้นเอาจังซี้นะ
อ๋อส่วนส่วนมากนี่สิเขาสองตัวภายในสามตัวที่ที่ย่าให้นี่มันบ่ค่ะแม่
ค่ะ
จ้าย่าให้นี่เขาสองตัวอยู่สามตัวนี่มันมันส่วนหน่อยนะ
อืมก็จังให้เก้าสี่ศูนย์ให้วิ่นเอาจังสีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะบัดบัดนี้มีมีมีของไผอีกบ่ค่ะแม่
อยู่ไกลทาง อยู่ไกลทาง
ยังว่าได้ยินแต่เสียงรถอันนี้ก็ติดทางนึกกันได้แม่
เสียงเสียงรถไถ
ค่ะ
จ้าบ่ได้ยินรถไถแล่นพาหันแล่นไกล
ค่ะ บัดนี้มีมียาใดอันงวดนี้ปู่อือลือให้อีกบ่ค่ะแม่
แม่นี่มันแบบว่าเพิ่นเพิ่นมาสื่อสารได้นะเพิ่นมา อันได้หมดทุกองค์นะเดี๋ยวแต่องค์ใดสิมาจังซี้แม่นี่
อืมงวดงวดนี้มีแต่เจ้าแม่กัลยาณีบ่ค่ะ
องค์
หรือว่ามีมีไผที่มามามาเทียมแม่อีกบ่ค่ะ
จ้าจ้า บ่เพราะว่าเพิ่นว่าแม่นี่บ่ฮู้ซื้อเลขมีแต่เจ้าแม่นี่ล่ะให้
อ๋อ ก็คืองวดนี้มีแค่นี้ อ
ค่ะ
จ้า
๋อจ้ะโอ้ถือว่าให้เลขน่าลงทุนเนาะมันหน่อยหางเนาะค่ะเนาะ
ใช่ น้อยตัว
ค่ะ
จ้า
ลงทุนน้อย
วันนี้แม่ฝันบ่ค่ะ แม่ได้ปล่อยเลขออกไปอ่าแม่เอาเลขมาเสี่ยงบ่เคยเอาเลขมาเสี่ยงบ่จ้ะแม่
บ่ได้เสี่ยง เพราะว่าเพิ่นให้แล้วก็คือให้เลยก็เลยบ่ได้เสี่ยงเลขนะก็บ่ฝัน
อ๋อ ให้แล้วก็ให้เลย
เออ เออ
ถือกระถือกโลดแล้วก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงบ่มีการเพิ่มจังซี่แม่นบ่คะแม่
ก็บ่ฝัน เออ บ่บ่บ่เพิ่มบ่เปลี่ยนเพิ่นให้ให้ส่ำใดก็ส่ำนั้นเลย
อืม โอ้วันนี้งามงามงามเนาะ
วิ วิกนี้ที่ละก็บ่ฝันที่ที่วิกวิกออกอัน อัน159นั่นฝันอยู่ แม่ก็เลยบ่จื่อนะแม่ก็เลยบ่จำแบบว่า แม่บ่ได้ติดต่อไผแม่ก็เลยบ่จื่อนะ
อ๋อ
ค่ะ
มาให้เป็นปริศนาบ่แม่หรือมาบอกเป็นมาเทียมเป็น
บอกเป็นเทียมเป็นโตเลยให้เป็นโตเลยเจ้าแม่ที่ให้เลย
โอ้มาให้เป็นโตเลย
เออเออแล้วให้เลย
ค่ะ
คือคือแม่นี่ ปู่ใดสิมาเทียมมาอันนี้ก็ได้นะว่าแต่ปู่ใดต้องการมาเทียมก็สัมผัสได้หมดจังซี้นะ
ค่ะ แล้วแล้วงวดเมื่อกี้นี่ เขาของไผอะ มาเทียมครับ แม่ที่ที่เลขเขานี่แม่
ของเจ้าแม่นี่ติเจ้าแม่
อ๋อเจ้าแม่กัลยาณีนี่แหละตี
จ้า
อ๋ออันเลข
เพราะว่าเพิ่นว่าอั่นฮะ
ค่ะ อันนี้ก็แม่แม่มาก่อนเลยจ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นสงสารนะเพิ่นว่ามาให้แต่ว่าแม่นี่บ่รู้จักซื้อ แม่ก็บ่ซื้ออีหลีนั่นล่ะแม่แม่นั่นคิดว่าถ้าซื้อไปแล้วจักสิถูกบ่ถูกแม่ก็คิดจั่งซี้เพิ่นก็ให้แม่ในใจว่าคันให้เลขไปแล้วเป็นหยังจั่งคิดจั่งซั้นเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อื ม ค่ะ
เออเพิ่นเว้าแนวนั้น
โอ้
แม่แม่ก็คิดแบบนั้นแล้วแม่ก็ซื้อน้อยๆจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
แม่ก็บ่กล้าซื้อหลาย
แม่ก็ อืม แม่บ่กล้าซื้อบัดนี้เลขที่เพิ่นให้มานี่ เข้าตลอดแม่ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันเนาะแม่เนาะ
จ้าก็เลยเอามาแบ่งปัน
ค่ะ แล้วแล้ว
เผื่อเพิ่นมีโชค
ค่ะเนาะเดี๋ยวนี้
นะ
แล้วแม่ได้เฮ็ดได้ได้เฮ็ดศาลเฮ็ดอีหยังจั่งซี้บ่ค่ะแม่หรือว่าบ่ได้เฮ็ด
เพิ่นอยากได้อยู่แต่ว่าบ่มีเงินสิเฮ็ดเพิ่นอยากมาอยู่สระนั่นแม่มีสระใหญ่นะอยู่ข้าง มีกกโพธิ์มีสระใหญ่เพิ่นก็อยากมาอยู่ข้างสระแต่แม่ก็บ่ทันมีเงินสิไปเฮ็ดให้เพิ่น
ค่ะ อืมเพิ่นอยากได้ศาลติแม่ อยากได้
จ้าเพิ่นอยากได้ศาล
ค่ะ แม่แม่แม่
แต่แม่ก็บ่ทันมี
ค่ะ แม่โทษนะคะแม่อยู่จังหวัดใดคะนี่
โอ้จังหวัดอุบลอำเภอน้ำยืน
โอ้อยู่อุบลราชธานีเนาะ
จ้า
จ้ะอ้าวงวดนี้ถ้าถือ FC ก็สิก็สิว่าอันนั้นอยู่บ่แม่คันมันถูกเนาะขอแต่ให้อันนี้อันเถอะ
จ้าขอให้แต่ถือเออบ่ทันได้ว่าหยังดอกขอให้แต่ถือ
เนาะ จ้ะงวดแรกลองเบิ่งก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้าลองเบิ่ง
ค่ะ ก็คือมี
ว่า
ค่ะ
ฮะ
สามตัวนี่คือเก้าสี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะ
จ้า
แล้วก็ละอ่าล่างนี่เก้าห้าเม็ดเดียวไปเลย
จ้า
ค่ะ
คนคนในบ้านก็บอกเพิ่นอยู่แต่เพิ่นมาคิดว่าเพิ่นก็คิดคือแม่นี่ล่ะเกิดบ่ถูกมาจักสิเอาไสซื้อกินเพิ่นว่า
อืมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันก็แฮงอ่ะนั่นเนาะแม่เนาะเงินก็หายากยากเนาะค่ะ
เพิ่นก็คิดแนว เออ
ขายหยังก็ก็มิด
เออ จ้ะ
ร้านค้าร้านขายหมู่นี่
จ้ะบัดเลขออกมาแล้วเลขเข้าเพิ่นว่าอู้ยเข้าเนาะคุงวดคุงวดเนาะเพิ่นว่าข้อยก็บ่กล้าซื้อเพิ่นว่าเออเพิ่นก็ว่าแนวนั้น
ค่ะ อันนี้งวดงวดเมื่อกี้ให้ตัวใดใช่ไหม
ให้อัน492จ้ะ
โอ้มันออกเก้าสองโอ้คือ
อืมเก้าสอง โอ้ก็ได้ตรงๆ
จ้า
คือสามตัวนี่ต้องต้องวิ่นต้องตัดเอาในนี้เนาะ
เลยเนาะ ใช่
ส่วนส่วนมากสิเขาถ้าสองตัวสามตัวจะบ่
เออตัดเอาจ้ะ
ค่ะ
ค่อยมาจังซี่แม่นบ่ค่ะแม่
เออตามปูบ่ค่อยมา
อืม
ตัดเองเอาแต่ไทบ้านเขาก็จมทีละเขาก็จม
ก็คือเก้าศูนย์หยังจังซี่เนาะ
ตัดเอาสลับเอาเนาะ
ว่าโอ้ เสียดายเนาะเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นฟังเบิ่งนะเพิ่นบ่ซื้อเพิ่นก็จมบัดนี้เลขออกแล้วเพิ่นก็จมว่าเสียดายเนาะเพิ่นว่า
ไม่ให้สามตัวจะวีนเหรอ
อันไหนก่อนค่ะแม่
อัน
เพราะเลย
ให้เลขเพิ่นไปนะเพิ่นก็ไปเขียนไว้เพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นว่าย้านบ่ถูกเพิ่นบ่ซื้อ
ค่ะ ค่ะ สี่เก้าสองเนาะ
บัดเลขออกแล้วเพิ่นก็จมว่า
ตัวที่ศูนย์มาแห้ง
โอ้เสียดายเนาะเพิ่นว่า
ใช่
ก็งามแม่งวนนี้ก็ที่บอกไง
บัดเลข
อืม
จมเสียดายที่บัด
จมเสียดายน้ำปุ่นเนาะแม่เนาะเอา
จ้า
งวดนี้ก็ลองเบิ่งเนาะให้ FC มีโชคมีชัยน้ำแน่แน่น้ำแม่อันแน่แม่เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าให้ FC มีโชคมีชัยนำเด้อ
ค่ะ
พอได้สร้างบุญทำบุญจ้ะ
เป็นยังไงแม่ฝนตกบ่ทางพุ่นฮ้อนเอาคักบ่
โอ้ฮ้อนบ่ตกจ้ะ
อุบลติ อุบลกับอุดร
อุเหมือนกันค่ะ
อุอุ
น้ำยืนค่ะ
น้ำเยอะค่ะ
อำเภอน้ำยืน
จ้าเอ้าอ่ามื้อนี้อ่าก็มีพี่แนนพารวยนะคะ เดินทางมาจากกรุงเทพแล้วก็ก็เลยมานั่งให้สัมภาษณ์น้ำกัน
ค่ะ
ค่ะ
โอ้
ค่ะแต่อยู่น้ำกันหลายช่องเลยค่ะแม่
บ่
ค่ะหลายค่ะ
แสนแปด
ว่ามันค่ะ เป็นห้าหกเจ็ดช่องหมดละค่ะแม่
ค่ะ
บ่
เอางวดนี้ก็ก็ลองเบิ่งนะแม่เนาะเอาฝากตอน FC เนาะ
จ้า จ้าจ้าลองเบิ่งจ้ะ
ค่ะ เอาแม่ก็สิรบกวนแม่ซ้ำนี่ตัวตัวเลขก็ได้แล้ว คุณแม่ก็ให้พร FC เฮาแน่แม่
อันขอให้ FC ถือเลขรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าเด้อสองตัวสามตัวให้โชคมีโชคมีชัยให้ร่ำรวยเงินเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
เอาพี่แนนมีหยังถามคุณแม่อีกบ่ค่ะ
ไม่มีแล้วค่ะมีแต่จะต้องไปลงทุนเท่านั้นเอง
ไม่มีแล้ว โอเค หนาลงทุนมากๆเพราะว่ามันแค่สองหาง
ใช่เดี๋ยวต้องไปลงทุนไว้ก่อน
ค่ะเอาก็เอาสำนีตะเนาะ
ค่ะ
อ่ะก็ขอบคุณแม่หลายๆค่ะ ที่โทรมาให้แนวทางนะแม่เนาะเดี๋ยวเป็นจังใดกะ
จ้า
เดี๋ยวคงสุดท้ายเดี๋ยวจะโทรติดตามแม่อีกว่ามีตัวเลขเปลี่ยนแปลงบ่หรือว่า อ่ายาเฮานี่มาบอกตัวใดอีกบ่จังซี่เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ค่ะขอบคุณแม่หลาย ๆ ค่ะ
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 จ้
สวัสดี
สวั
า
ค่
สดีค่ะ
โชคดีจ้ะ
ะ
ค่ะ